สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤษชัยวงศ์นะครับประธานสาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร โดยส่วนตัวกับผมสอนวิชาหลักการสื่อสารพื้นฐาน การสื่อสารข้อมูลนะครับระบบ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ แล้วก็ระบบสื่อสารเชิงแสงครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปณิสาแก้วสวัสดิ์นะคะ อาจารย์สอนวิชาเกี่ยวกับ ที่ไม่มีสายทุกวิชานะคะ อย่างเช่นวิชา Wireless Communication นะที่อยู่ด้านหลังอาจารย์ก็คือเป็น private 5G Network นะคะของสาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารนะคะก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาปีหนึ่งทุกคนนะคะ เข้าสู่สาขาวิชาของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับอาจารย์กิติพงษ์นวลใหญ่นะครับ ก็อาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่รับผิดชอบในหลักสูตรนะครับ สอนวิชาที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะรับผิดชอบในส่วนของวิชา ดิจิตอลนะครับ digital logic นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่า part programming หรือว่า part เขียนโปรแกรมมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการพัฒนา mobile application นะครับ แล้วก็การเขียนembedded system นะครับ หรือว่าพวกวิชาสมองกลฝังตัวนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีวิชา Database นะครับ วิชาฐานข้อมูลที่อาจารย์รับผิดชอบนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รวมกันก็เอาไปทำพวกIoT นะครับ Smart Farm Smart Home นะครับ และนี่ก็คือวิชาที่อาจารย์รับผิดชอบครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรประกิตเนนชัยนะครับ ก็อาจารย์สอนอยู่ในสาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ อาจารย์ชื่อว่าโอ๊ตนะครับ ก็อาจารย์สอนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับเขียนโปรแกรม programming นะครับ สอนในเรื่องของวิชา AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับ สอนในเรื่องของเครื่องมือวัดนะครับ ไฟฟ้าและเครื่องมือวัดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สอนเกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือคลื่นไมโครเวฟนะครับคลื่นวิทยุนะครับ สอนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือวัดด้วย เครื่องมือวัดคลื่นไมโครเวฟเครื่องมือวัดพวกเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการสอนเกี่ยวกับการ ทำนายนะครับ ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรา ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยจะเสียเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราควรต้องวางแผนในการซ่อมบำรุงและนะครับ ก็ อาจารย์ก็ฝากนักศึกษาไว้ประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อดวงกมลอังอำนวยสิรินะคะ หรืออาจารย์เฟรมค่ะ ก็รายวิชาที่รับผิดชอบก็จะเป็นรายวิชาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็น VR MR หรือว่า AR ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบอัตโนมัติต่างๆ หุ่นยนต์ ถ้าเราอยากเรียนรู้อยากเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติ หรือ IoT ก็สามารถมาเรียนสาขานี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ตั้มนะครับ เป็นวิศวกรประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ พี่มีหน้าที่ช่วยดูแล นักศึกษานะครับ ก่อกับช่วยอาจารย์สอนนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ครุภัณฑ์ต่างๆนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่อยู่ในสาขาวิชา และก็ ช่วยดูแลกับส่วนกลางของคณะนะครับ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยหรือว่าให้ช่วยเหลืออะไรตอบพี่ได้นะครับผมขอบคุณครับ